สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับในคลิปนี้เราจะมาลองครับทดลองครับวิธีการทำน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับด้วยตัวเองกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ พระเอกของเรานะครับในกระบวนการนี้นะครับก็คือกรดไฮโปคลอรัสครับซึ่งเป็นกรดที่ถูกผลิตขึ้นโดยธรรมชาติ สิ่งที่ผลิตเขาคือเซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดแหละครับเพื่อทำการรักษาและก็ปกป้องร่างกาย คุณสมบัติของเขาครับฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราได้ ที่สำคัญปลอดภัยและไม่เป็นอันตรายต่อผิวของเราครับ ปัจจุบันกรดไฮโปคลอรัสสามารถพบได้จากน้ำอิเล็กโทรไลต์ซึ่งผลิตขึ้นได้จากกระบวนการอิเล็กโทรไลซิส ผู้คิดค้นกระบวนการนี้คือไมเคิลฟาราเดย์ครับตั้งแต่ปี หนึ่งแปดสามสี่ หรือเมื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ปีที่แล้ว กระบวนการนี้เป็นพื้นฐานสำคัญต่อมานะครับของวิชาไฟฟ้าเคมี เขาเรียกกฎนี้ว่า Faraday Laws of Electrolysis สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน เราต้องป้องกันตนเองเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสชนิดนี้นะครับ การฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นวิธีการที่นิยมใช้ จากรายการทีวีของช่อง แปด ครับ มีการนำเสนอวิธีการทำน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสขึ้นมา เลยเกิดเป็นไอเดียต่อยอดนะครับสำหรับคลิปนี้ขึ้นมาครับ รายละเอียดของคลิปเต็มๆนี้ดูได้ในคอมเมนต์ข้างล่างครับ มาเริ่มกันเลยนะครับว่าวิธีการทำน้ำอิเล็กโทรไลซิสนั้นเราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างครับ เรามาดูนะครับวิธีการนะครับในการผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อนั้นทำกันอย่างไรนะครับ เราก็เริ่มต้นนะครับใช้น้ำสะอาด ปริมาณหนึ่งลิตรนะครับ ซึ่งตอนนี้เทใส่ภาชนะเป็นโหลแก้วนะครับ อันนี้ตวงไว้แล้วครับหนึ่งลิตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้เกลือนะครับ ปริมาตรนะครับสามกรัมครับ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันครับ รู้ได้ยังไงว่าเข้ากันนะครับ ก็คือเกลือละลายครับ พอละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะใช้กระแสไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ผ่านแท่งกราไฟต์ แท่งกราไฟต์จะเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับ เราก็เริ่มต้นตอนนี้ออฟไว้อยู่นะครับ ปิดไว้อยู่นะครับ เราก็ใช้นะครับ แท่งกราไฟต์นะครับ เป็นตัวนำไฟฟ้านะครับ วางไว้ที่ด้านหนึ่งครับ ขั้วลบนะครับ กับขั้วบวกนะครับ วางไว้อีกจุดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับ เข้าไปนะครับ เราจับเวลานะครับ ใช้เวลาในการช็อตไฟฟ้านะครับ เพื่อให้น้ำกับเกลือนั้นแลกประจุกันนะครับ ใช้เวลา สิบสอง นาทีครับ เห็นนะครับเมื่อเครื่องเริ่มเริ่มทำงานนะครับแท่งแกรไฟต์นะครับก็จะเริ่มมีการทำปฏิกิริยานะครับในการแลกประจุกัน สังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับแท่งแกรไฟต์นะครับก็เริ่มจะมีฟองอากาศเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะทำการช็อตไฟฟ้านะครับ สิบสอง นาที เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ เราจะใช้เวลา สิบสอง นาทีด้วยเหตุผลก็คือว่า ด้วยสูตรนี้นะครับปริมาณแบบนี้เราจะได้ความเข้มข้นที่พอเหมาะนะครับ เราจะได้น้ำอิเล็กโทรไลซิสซึ่งมีกรดไฮโปคลอรัสนะครับ หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม ลักษณะน้ำของอิเล็กโทรไลซิสนะครับซึ่งจะมีกรดไฮโปคลอรัส หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม หลังจากผ่านกระบวนการแล้ว ลักษณะทั่วไปนะครับน้ำที่ได้นะครับสีของน้ำก็ใสนะครับใสเหมือนปกตินะครับแต่ว่าก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นคลอรีนอ่อนๆนะครับซึ่งโดยปกติถ้าเราผสมน้ำแล้วก็เกลือโดยปกติเนี่ยเราก็จะไม่มีกลิ่นนี้นะครับแต่เมื่อผ่านกระบวนการแล้วเนี่ยก็จะมีกลิ่นคล้ายกับคลอรีนอ่อนๆวิธีใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนี้นะครับเรานำไปใช้ในกระบอกฉีดพ่นหรือในชุดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
ลังใจเรายังคงมั่นเรานั้นไม่เคยหวั่นต่อขวากน้ำ
จบแล้วครับสำหรับสูตรการทำน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับสนใจติชมกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับหรืออยากให้ทดลองทำอะไรที่สนุกๆนะครับก็เขียนเข้ามาได้เช่นกันครับ ติดตามสาระดีๆได้ที่สวนสุขล้อมเพราะขณะนี้ความสุขได้ล้อมท่านไว้หมดแล้ว